อันเรื่องประตูให้น้อง
ไปตะแล้วตำบักหุ่งนี่ป่ะ
โอ้กินแนวใดล่ะบัดนี้
เอา
กินยากกินข้าวซะเนาะ
ซักบ่ขาด ได้กินบ่คะมื้อนี้
แนวดีบ่
ไม่ได้คือ
มั้งอ่าเข้าไป เป็นยังไง
รสชาติคือทุกคนเลยบอก
แซ่บอยู่บ่
กินข้าวกับวาซาบิ
ที่สุดในยี่เขาก็ว่าจะ
กินข้าวกับวาซาบิแล้วป่ะแก้วจักบาทน้ำเจ้าไอเดียว
ร้อยเท่าไหร่
ไอ้ยะเจ้าก็ถือแท้
ต้องเราไปก็อันนี้แก้วสองสองจอกกับไอ้ราเมงถ้วยหนึ่งให้หนึ่งสองร้อยแปดสิบเก้า
เออเออ
อ๋อข้าวร้อยสามสิบเก้ากาแฟ
ยุ่งบอก
ครับบ่ว่ากันดอกเนาะค่ะเพิ่นขายแบรนด์เนาะ
กับข้าวจากไอ้ถ้วยละ แก้วละเจ็ดสิบห้า
ขายแบรนด์ ขายคุณภาพ ขาย หลายๆอย่างแต่ว่ามุกแต่ว่าเพิ่นแขคือสิแบบว่าบ่แล้วปลาแดกบองคือเก่าล่ะปลาแดกบองให้รถถ่ายอยู่เนาะเดี๋ยวจะไปกินคือเก่า
คือเสียงเจ้าไว้นะแล้วเจ้าว่าห้าคนนี้เข้าตานี่.
อืม